พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระภูมิศาสตร์
ลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศกับการดำเนินชีวิตของคนในชุมชน ภูมิประเทศ คือ รูปแบบของแผ่นดินที่มีระดับสูงต่ำแตกต่างกัน เช่น ภูเขา ที่ดอน ที่ราบ ที่ลุ่ม ชายฝั่ง ภูมิอากาศ คือความสัมพันธ์ของอุณหภูมิ ความชื้น ความกดอากาศ เมฆ ลม และฝน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพลมฟ้าอากาศ เช่น ฝนตกหนัก อากาศร้อน อบอุ่น อากาศชื้น หรือแล้งนั่นเองค่ะ เรามาดูภูมิประเทศที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนกันบ้างนะคะ ในชุมชนต่างๆ จะมีภูมิประเทศที่เหมือนและแตกต่างกัน ทำให้การดำเนินชีวิตของคนในชุมชนมีความเหมือนและแตกต่างกัน ดังนี้นะคะ ภูเขาสูง ภูเขาสูงเป็นบริเวณที่มีความสูงและความลาดชันมาก ประชากรส่วนใหญ่นิยมเพาะปลูกพืชแบบขั้นบันได มีการประกอบอาชีพด้านบริการการท่องเที่ยว เนื่องจากมีสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่สวยงาม เช่น น้ำตก หน้าผา ถ้ำ จุดชมวิวต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ดอน ที่ดอนเป็นบริเวณที่มีความสูงไม่มาก ดินค่อนข้างแห้ง น้ำไม่ท่วมขังนาน เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชไร่ และเลี้ยงสัตว์นั่นเองค่ะ ที่ราบ ที่ราบเป็นพื้นที่ที่ความต่างระดับต่ำ มีพื้นที่ราบเรียบ มีดินและน้ำอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำนาปลูกข้าว และการตั้งถิ่นฐานนะคะ ที่ลุ่ม ที่ลุ่มเป็นบริเวณที่มีน้ำขังยาวนาน จึงเหมาะกับการทำนา ทำบ่อเลี้ยงปลา บ่อเลี้ยงกุ้ง บ่อปลูกพืชน้ำ เช่น บัว กระเฉด ผักบุ้งนั่นเองล่ะค่ะ บริเวณปากแม่น้ำ บริเวณปากแม่น้ำ เป็นบริเวณที่แม่น้ำไหลลงสู่ทะเล ทำให้น้ำจืดจากแม่น้ำผสมกับน้ำเค็ม เกิดเป็นน้ำกร่อย มีความอุดมสมบูรณ์ของธาตุอาหาร มีสัตว์น้ำชุกชุม เหมาะกับการประกอบอาชีพประมงน้ำกร่อย เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และเป็นท่าเรือประมงนะคะ ชายฝั่งทะเล เป็นบริเวณแนวชายทะเลขึ้นไปบนบก มีความสวยงาม บางแห่งเหมาะแก่การเป็นแหล่งท่องเที่ยว บางแห่งเหมาะแก่การประกอบอาชีพประมงค่ะ เรามาดูภูมิอากาศที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนกันบ้างนะคะ ลักษณะภูมิอากาศได้แก่ อุณหภูมิ ความกดอากาศ ความชื้น เมฆ ลม และฝน มีความสัมพันธ์กับลักษณะทางสังคมในชุมชนและท้องถิ่นต่างๆ ดังนี้นะคะ หนึ่ง ลักษณะที่อยู่อาศัย บ้านในเขตร้อนชื้น จะมีการยกตัวบ้านสูงขึ้นจากพื้นดินเพื่อป้องกันน้ำท่วมในช่วงที่มีฝนตกหนักติดต่อกัน มีช่องหน้าต่างและประตูจำนวนมาก เพื่อระบายความร้อนค่ะ สอง การประกอบอาชีพ ชุมชนในเขตฝนตกชุก ความชื้นสูง ส่วนใหญ่จะปลูกยางพารา ปาล์มน้ำมัน และผลไม้ต่างๆ ชุมชนในเขตฝนตกน้อย ความชื้นต่ำ ส่วนใหญ่จะปลูกพืชไร่ เช่นมันสำปะหลัง อ้อย ข้าวโพดนั่นเองค่ะ สาม วิถีการดำเนินชีวิต เขตที่มีอากาศร้อน ผู้คนสวมใส่เสื้อผ้าโปร่งบาง เขตที่มีอากาศเย็น ผู้คนสวมใส่เสื้อผ้าหนา เขตที่มีอากาศแล้ง ฝนตกน้อย มักเกิดประเพณีเกี่ยวกับการขอฝนตามความเชื่อนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ